ตอนนี้ยายก็เชื่องละ แต่แม่ปะเออเชื่องละมึงไปขี่เจ๊ กระโทนไปขี่ ขี่อื้อเจ๊ไป โอ้ไปกินกล้วยกับป้าคนเลย
<laughs>
ฮะ
<chuckles>
คิดว่าเอ้
<laughs>
ย
เฮ้ยใส่เสื้อเขียวเหมือนกันเลย
ที่เกี่ยวเหมือนกันเลยเหรอ
เห็นของกินนั่งนิ่ง
<laughs> อุ้ยจะรู้ว่ามีของกินจะไปนั่งตรงนั้นเลยบ่ตัง
เออมันจะกินเขาเพราะว่าคนเขามันกิน
คนกันทันได้กิน
<chuckles>
ว่าจะต้มไข่ ย่างมาบ่อยๆคือต้ม
จะรู้ว่ามี
มื้อเช้านี่ได้ทุกคนเอากับบ้าสามคนเลยมื้อเช้านี่
ฮะ
เอากับบ้าลงเพื่อเขต
ก็ป่านจับอยู่จับมันจับมิ่น
เอากับบ้ายางกันสวยกว่า
<chuckles> อา
กะตังเป็นธรรมดานะกะตัง
แล้วก็อีกกล้วย